เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าในตัวเรื่องนะครับ ผมอยากบอกก่อนว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนถ้าหากมีข้อมูลในตัวเกมที่อยากจะทราบก็สามารถคอมเมนต์ที่ข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนไหนที่ผมรู้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาให้และอธิบายให้ฟังว่าเออทำไมอะไรยังไงแบบไหน ก็ว่ากันไปตามหัวข้อเนาะมีอะไรก็ถามข้างล่างแล้วกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาววันพีซเนื่องจากว่ามีคนถามมาว่าเอออยากมีหลาย EX แบบเนี้ยแบบผมอะต้องเล่นยังไง ต้องเล่นแบบไหน ต้องทำยังไงบ้างนะครับเอาโอเคมา เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาตอบให้แต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่องเนี่ยผมอยากแยกส่วนก่อนจะได้เข้าใจนะครับหนึ่งคุณจะทำ boost ถึงเท่าไหร่ over boost อ่ะอันนี้คุณต้องตอบกับตัวเองก่อนเลยนะ เพราะว่ามันจะมีส่วนดังนั้นผมเลยต้องถามก่อน โดยเบื้องต้นเนี่ยผมจะได้ boost หนึ่งร้อยอ่ะในเร็วๆนี้นะครับเอามาจากไหนเดี๋ยวผมขออธิบายของผมก่อนนะครับ over boost หนึ่งร้อยมาจากไหนต้องเอาต้องเอาให้ดูไง อย่างแรกเลยคือตัวสองดาวกับสามดาวตรงนี้แลกให้เรียบ ชัดเจนนะครับ ถ้าคุณได้ครบเนี่ย boost คุณก็หนึ่งร้อยแล้ว เคลียร์นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแค่ไอไอสามดาวตรงเนี้ยนะถึงเอ่ออะไรวะถึงตัวไหนวะถึงไอ้น้องน้องพยูนอะตัวล่าสุดอะเอาให้ครบถ้าครบเนี่ย over boost คุณจะหนึ่งร้อยแล้ว ดังนั้นคุณก็ไม่จำเป็นที่จะมาจะต้องทำสี่ดาวหรืออะไรแบบเนี้ยเพื่อให้มันได้ over boost หนึ่งร้อยเอาไว้ชัดก่อนนะครับ หลังจากนั้นถ้าคุณตัดสินใจได้แล้ว boost ร้อยก็คือจบ สอง ใครทำ over boost เกินร้อยอ่ะมันมันจะต่างกันแล้ว เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมและยังไงนะครับมาเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะใครอยากได้ EX หลาย ๆ ตัวแบบนี้อย่างแรกที่คุณจะต้องเข้าใจก็คือดวงครับ อย่างคลิปล่าสุดที่ผมเพิ่งลงเนี่ยแม่ใหญ่ผมเปิดไปอยู่ที่ สี่ร้อย แล้วก็ในส่วนของยามาโตะถ้าจำไม่ผิดคือไม่เกิน แปดร้อยป่ะผมจำจำไม่ได้ต้องขอโทษด้วย ห้าร้อย ห้าร้อย แปดร้อย นี่แหละโซโนดัมอยู่ที่ แปดร้อย นะครับ ส่วนแชงก็เท่าไหร่วะ สามร้อย สี่ร้อย อะไรเงี้ยคือมันเป็นการดวง แต่สิ่งที่คุณจะทำได้เป็นดังนี้ โดยผมจะเอาข้อผิดพลาดของผมมาบอกให้ ไปที่ตัวละครยังไม่มี ตัวที่ผมไม่มีคือแชงครับ และเป็นยังไงผมจะบอกข้อผิดพลาดนะ ตอนที่แชงมาเนี่ย ผมต้องคุยกันตามตรงก่อนว่าผมซื้อ ไอ ดี มาเนาะ ตอนแรกที่ซื้อมาเนี่ยมีแค่เจ็ดตัวมั้งประมาณเนี้ย หลังจากนั้นนะครับไอตอนลูฟี่มาผมซื้อ ไอ ดี ใช่ป่ะ และไอตัวถัดมาที่มาก็คือแชงฟิล์มเลสกับตัวเซโต้ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยผมดองเพชรยาวเลย แล้วผมไปได้ตัวเซโต้การันตี สองพันห้าร้อย หลังจากนั้นนะครับผมเหลือเพชรอีกแค่ประมาณเท่าไหร่วะเอ่อเพชรเหลืออยู่ประมาณ แปดร้อยมั้งประมาณนี้ประมาณเนี้ยและในตอนที่เดือนแชงกับเซโต้มาเนี่ยมันแจกเพชรเยอะมากๆ ถูกป่ะ แล้วในเดือนนั้นน่ะไอตอนที่มีแชงมาต่อ ผมไปสุ่มแชงก่อนที่ตู้จะหมด ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมมีเพชรอยู่ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะ หนึ่งพันแปดร้อย ครับพอ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยผมสุ่มแชงจนหมดเลยผมคิดว่า หนึ่งพันแปดร้อย มึงต้องออกให้กูบ้างแล้วนะเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยแบบสามร้อยออกแล้วเฮ้ยออกง่ายจังห้าร้อยออกแล้วคือแบบมึงออกดีกันจังวะกูเอาบ้างอ่าเป็นประมาณนั้นนะครับสรุป หนึ่งพันแปดร้อย แม่งไม่ได้เลยและผมไม่เติมด้วยตอนนั้นอ่ะผมไม่เติมนะครับพอไม่เติมเนี่ยเอาง่ายๆคือมันไม่การันตีและไอ้แชงเนี่ยการันตีอยู่ สามพัน ถ้าจำไม่ผิดนะแชงการันตีอยู่ สามพัน แล้วผมก็ไม่เติมเพิ่มถ้าจำไม่ผิดต้องซื้อบัตรแดงอีกใบหรือสองใบเสียเงินเพิ่มอีก สามพัน กว่าบาทเพื่อเอามันอ่ะ ผมไม่ได้เติมนะแต่เสียเพชรไปละฟรีและไม่การันตีด้วยหมายความว่าตู้แชงกูไม่ได้อะไรเลยได้มาอย่างเดียวคือเบนเบคแมนเวลหกสิบคือดวงกุดขนาดไหนอะเบนเบคแมนไปไหนแล้ววะ อ่าต้องเอาให้ดูนะเพื่อเป็นการยืนยันนะครับคือสุ่มพันแปดกูได้เบนแบ็กแมนตัวเดียวอะได้ได้ตอนมัน <laughs> คือโอ้โหกูอยากร้องไห้อ่าเบนแบ็กแมนเนี่ยผมเวลหกสิบเองเห็นปะผมสุ่มไปพันแปดคือแชงผมไม่ได้จริงๆแล้วหมายความว่ายังไงก็คือไอ้พันแปดนั้นเนี่ยคุณจะไม่ได้อะไรเลยคือฟรีสมมติใหม่ ถ้าตอนนั้นที่มีแชงแต่ผมรู้แบบตอนนี้แล้วนะผมไม่เปิดเลยอ่ะแล้วผมเอาพันแปดนั้นเนี่ยไปสุ่มแม่ใหญ่ตอนต้นปี เคลียร์ไหม เอาว่าชัดนะผมไปสุ่มแม่ใหญ่ตอนต้นปีเนี่ยตอนที่มันมาเนี่ย อ่าเพราะว่าแม่ใหญ่การันตีอยู่พันแปดใช่ป่ะเนี่ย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  พอมันพันแปดปั๊บใช่ป่ะพอไอโซโลมาผมก็เปิดได้ แล้วก็ไอไคโดมาผมก็เปิดได้เพราะว่าผมมีสูตรถ้าใครจำไม่ได้นะครับไปดูตอนผมเปิดอ่าโซโลอ่ะซึ่งผมบอกแล้วว่าเปิดโซโลทีเดียวแต่ได้ไคโดด้วยเปิดทีเดียวแล้วได้สองเด้งอ่ะได้สอง อี เอ็กซ์ เลยทีเดียวอ่ะเออนั่นแหละเปิดเอ้ยเปิดไคโดแล้วได้โซโลไปด้วยนะครับไปดูตอนย้อนต้นปีได้ ผมเล่นสูตรนั้นเออแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมจะมี อี เอ็กซ์ ครบ เลยเห็นป่ะและไอ้พันแปดที่ผมเสียกับแชงฟรีไปผมก็จะมาได้แม่ใหญ่ทันทีเคลียร์ไหมแทนที่จะไม่การันตีเนี่ยผมก็การันตีแล้วงั้นหมายความว่านี่คือกฎเหล็กนะครับทุกๆครั้งที่มี อี เอ็กซ์ มากฎเหล็กเลยก็คือถ้าไม่การันตีห้ามสุ่มทุกกรณีเอาละเผื่อมีคนถามต่อเดี๋ยวแชงเนี่ยจะมาตอนสิ้นเดือนนะครับเดี๋ยวมีคนถามว่าเอ้ยแต่เพชรผมอ่ะมีไม่พอซึ่งส่วนตัวผมมองว่าเดี๋ยวแชงมาผมน่าจะมีอยู่ที่ประมาณนะ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรกว่าแชงจะออกตู้ โดยเฉลี่ยผมมีแน่ๆงั้นหมายความว่าผมก็อาจจะสุ่มเลยครับ อ่าแต่ว่าให้มันอยู่ในเฉลี่ย หนึ่งพันห้าร้อย เพชรใช่ป่ะเผื่อคนถามเอ้าก็ไม่การันตีนี่กูยอมเติม จบนะเออยอมจบที่อ่าบัตรแดงนะครับน่าจะเติมอยู่สองใบ ถ้าไม่สองก็สามใบอ่ะประมาณนี้เอาว่าไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับอันนี้คือกรณีว่าถ้าไม่ได้แชงนะเออแล้วเดี๋ยวมีคนถามต่ออ้าวแล้วอย่างนี้ตอน สี่จุดห้า ปีก็อาจจะ ไม่ได้ตัวละครใหม่สิคำตอบคือใช่ครับแต่ถามว่าไอ้ตัวแชงเนี่ยผมไปเปิดตอนไหนผมน่าจะไปเปิดตอนแบบตู้ใกล้หมดแล้วอ่ะผมน่าจะไปเปิดตอนนั้นเพราะว่าผมอยากดูตัวละคร สี่จุดห้า ปีด้วยว่าเป็นตัวอะไร ซึ่งไม่แน่นะผมอาจจะไม่เปิดแชงก็ได้ผมอาจจะไปเอาตัวใหม่เลย อันนี้คือตอบตามตรงนะเผื่อเอาไปตอบตัวใหม่แต่ส่วนตัวยังไงก็ยังได้อยากเปิดแชงอยู่ดีเพราะว่า แชงเนี่ยมันเป็นตัวละครเอ่อเผื่อมีคนถามเนาะว่าทำไมถึงยอมเปิดทำไมตัวแม่ใหญ่เนี่ยคิดแล้วคิดอีกเปิดยากเปิดเย็นนะครับแต่ว่าทำไมไอ้แชงเนี่ยทำไมถึงไม่ค่อยคิดอะไรเลยเพราะว่าแม่ใหญ่เนี่ยแพ้หลายตัวที่มีสถานะ ตัวไหนก็ได้ที่มีสถานะเมื่อไหร่อ่ะคือมึงแพ้แต่ว่าอย่างตัวแชงเนี่ยมันแพ้แค่โซโลเป็นหลักตัวอื่นแม้ว่าลบสถานะแชงได้แต่ไม่ได้หมายความว่าจะฆ่าได้นะ ต่างกันนะ เคลียร์ว่าเออลบได้แต่ฆ่าไม่ได้นะยกตัวอย่างเช่นยามาโตะเหมือนกัน ไม่แพ้ทุกตัวเลยแพ้แค่ตัวกันสถานะอ่ะหมายความว่าตัวอย่างเงี้ยคือหน้าสุ่มเห็นปะตัวกันสถานะก็คือแชงครับ ชัดเจนมากมันเลยแบบไม่ต้องคิดมากเนาะแต่ว่าเอาถือว่าเอากฎเหล็กให้แล้วก็คืออย่าใช้เพชรทุกกรณีนะครับเป็นกฎเหล็กแล้วก็ใช้เอ้ยใช้เพชรในกรณีที่การันตีเท่านั้นสำหรับตัว EX กฎเหล็กนะเอามาอันดับต่อมานะครับที่ผมต้องการจะบอก ถามตอนต้นคลิปอะ ว่าคุณใช้ Overboost หนึ่งร้อยไหมหรือว่าเกินคำตอบมันเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าไม่พลาดนะอาจจะมีพวกตู้กาชาเนี่ยเป็นไปได้ว่าอาจมีตู้สิบมาสมมุติถ้ามีตู้สิบคุณก็ต้องเสียสองร้อยห้าสิบเพชรถ้ามีตู้ร้อยอ่ะคุณก็เสียสองร้อยยี่สิบเพชรเห็นป่ะคือเดี๋ยวเกมมันจะวนมาให้เรื่อยๆโดยเฉลี่ยคุณจะเสียประมาณหกร้อย แปดร้อยเพชร หนึ่งพัน เพชรเห็นป่ะคุณจะเสียฟรีเลยผมเลยอยากถามไงว่าถ้าคุณไม่ได้ทำ Overboost แบบเกินหนึ่งร้อยอ่ะหมายความว่าตู้พวกนี้คุณไม่เปิดเลยก็ได้ ชัดเจนป่ะคุณเอา Overboost หนึ่งร้อยพอปึ้ง หลังจากนั้นถ้ามีตู้สิบตู้ร้อยตู้อะไรคุณก็ไม่ต้องสุ่มทุกกรณีเพราะว่ามันไม่จำเป็นแล้วไง ชัดเจนป่ะแต่อย่างผมเนี่ยผมจะทำ Overboost หนึ่งร้อยหกสิบดังนั้นมีเอ่อมีตู้มาอย่างเงี้ยผมก็ต้องยอมเปิดผมยกตัวอย่างนะครับในส่วนของไอ้ตู้ร้อยเนี่ยผมจะได้ตรงเนี้ยอยู่แค่แปดร้อย เอาไว้ชัดก่อนนะแต่ถ้ามีตู้สิบมาตรงเนี้ยจะได้อยู่หมื่นถึงหมื่นห้า ชัดเจนนะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวผมคุยต่อแล้ว Overboost หนึ่งร้อยหกสิบที่ผมจะทำเนี่ย มาใช้โคล่าเท่าไหร่ซึ่งผมจะคิดแต่ตัวสี่ดาวเนี่ยเนี่ยไอตัวสี่ดาวแบบเนี้ย ต้องเอาเวลร้อยให้ดูนะครับตัวสี่ดาวเวลร้อยคือมันมันต้องคำนวณให้เห็นไงไม่งั้นมัน มองไม่เห็นภาพนะครับหนึ่งตัวจะใช้อยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย อันนี้คือผมอัพไปบ้างแล้วนะเอาง่ายๆเลยคือเฉลี่ยใช้อยู่ สามพันห้าร้อย นะครับทีนี้เราลองคูณครับคูณสามสิบตัวครับทำไมสามสิบมาจากไหนก็คือสีละสิบเนี่ยเนี่ยสีละสิบนะครับสามสีทั้งหมดสามสิบ หลังจากอัพครบเนี่ยมันจะได้หกสิบเห็นป่ะผมก็เลยบอกว่ามันจะไปจบที่ Overboost หนึ่งร้อยหกสิบไง ชัดเจนนะ Overboost หนึ่งร้อยหกสิบปุ๊บเนี่ยมันใช้หนึ่งตัวคือ สามพันห้าร้อย เอาแบบคำนวณง่ายๆเลยครับ สามพันห้าร้อย นะครับก็อันเนี้ยคูณเลยสามสิบหมายความว่า Overboost ของผมจะต้องใช้อยู่ที่ หนึ่งแสน เห็นไหม หนึ่งแสน หมายความว่าอ้าวงั้น ตู้สิบมาหนึ่งทีอ่ะผมได้แค่หนึ่งรอบเองนะบอกเขาว่าผมจะต้องรอตู้สิบอีกสิบรอบเลยเหรอใช่ <laughs> คำตอบคือใช่ครับแต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยเราเปิด EX เดี๋ยวเราก็ได้โคล่ามาอาจจะ สองพัน สามพัน เนี่ยมันมันก็จะบวกบวกกันไปด้วยนั่นเองนะครับมีตู้ร้อยทุกตู้เปิดให้หมดงงว่าตู้ร้อยได้แปดร้อยอ่ะอีกทีก็ได้แปดร้อยเปิดตู้ EX หนึ่งอ่าหนึ่งปีประมาณสองรอบนะครับก็น่าจะได้อยู่ประมาณ สามพัน ที่ผมที่ผมเฉลี่ยนะ สองถึงสามพัน อ่ะประมาณเนี้ยถ้าใช้เพชรจนแบบเกลี้ยงเลยนะมันจะได้โดยเฉลี่ยประมาณ ห้าพัน ละอ่ะที่เหลือก็ไปได้จากตู้สิบอีกประมาณพันอ่าหมื่นหมื่นห้าโดยเฉลี่ยก็ประมาณอยู่ที่ เท่าไหร่วะ อ่าสอง สองหมื่นต่อปีนะครับอันนี้คือโดยเฉลี่ยนะส่วนที่เหลือผมก็คงไม่ได้เติมละมันก็จะจบอยู่ที่ประมาณเท่านี้แหละส่วนมีบางคนที่ overboost หนึ่งร้อยเจ็ดสิบไปแล้วมีบางคนงงว่าเขาทำได้ยังไง ผมให้คำตอบได้แบบนี้ครับมาที่ตั๋วครับ เห็นตั๋วไหมหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเอาง่ายๆเติมแม่งทุกตู้ ชัดปะเช่นสมมุติว่าเรามีอุลติมีอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้แคร์ไงเราเน้นเปิดให้ได้เวลร้อยหลังจากหนึ่งร้อยถ้ามีตู้ประมาณนี้มาอีกคือเอาง่ายทุกๆครั้งที่มาเนี่ยแม่งมาแบบหนึ่งเดือนหนึ่งตู้อยู่แล้วมันก็จะได้เป็นโคล่าแบบทีเดียวสิบตัวเลยไง ชัดเจนไหมครับเนี่ยเนี่ยคือคือมันจะมีแบบสุ่มสุ่มสิบตู้นะสุ่มทีเดียวห้าเอ่อสุ่มทีเดียวสิบ สิบโลอ่ะไปสุ่มตู้นั้นนะอย่าสุ่มตู้นี้นะผมผมแค่ยกตัวอย่างนะเพราะว่าตู้นี้มันแค่หนึ่งในห้าเห็นป่ะไปเอาสิบครั้งนะเราจะได้หนึ่งทีสิบครั้งเห็นป่ะเนี่ยก็หนึ่ง หนึ่งรอบก็ได้อยู่ประมาณสี่สิบรอบก็เหมือนเปิดตู้สิบไงแต่เปิดตู้สิบแบบสิบรอบแบบเติมเงิน ชัดเจนป่ะเนี่ยไอ้ตู้เนี้ยก็จะได้อีกประมาณพันหนึ่งหนึ่งเดือนมาหนึ่งรอบปีนึงก็สิบสองรอบนะครับขั้นต่ำก็ หนึ่งหมื่นสองพัน ก็บวกขึ้นไปอีกหมายความว่าใช้อยู่ที่ประมาณสองปีเต็มที่คุณก็ overboost อยู่หนึ่งร้อยหกสิบได้ละ หรืออาจจะเกินด้วยซ้ำนะอ่ะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคำตอบกับหลายๆอย่างนะว่าสำหรับมี EX หลายๆตัวทำยังไงมีอะไรทำยังไงก็เป็นดังนี้นะครับส่วน EX เนี่ยมันอยู่ที่ดวงด้วยนะฮะแต่คำแนะนำคือก่อนที่จะสุ่มทุกครั้งให้ดูช่องผมเป็นหลักก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะบอกเลยว่าเอ้ยมาสุ่มเลยไหมหรือเดี๋ยวก่อนอะไรเงี้ยอ่ะผมยกตัวอย่างนะอย่างในตอนตู้โฮดี้มาเนี่ยอ่าตู้เนี้ยตู้เนี้ยมาผมบอกเลยอย่าเพิ่งสุ่มนะเพราะผมคิดว่าเดี๋ยวตู้แชงเนี่ยมันจะมาตอนสิ้นเดือนตอนแรกคิดแบบนั้นคือที่อ่าพลิกล็อกเนี่ยคือแม่แม่ใหญ่ดันดันดันมากั้นนะครับแต่อันนั้นช่างมันแต่ผมบอกไปแล้วว่าเพราะผมรู้ว่าเดี๋ยวแชงมันจะมาผมเลยบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งสุ่มนะเพราะว่าไอ้ตู้เนี้ยกว่ามันจะหมดเนี่ยคือสิ้นเดือน พอแชงมาเนี่ยคุณสุ่มตอนนั้นก็ได้สมมุติว่าถ้าผมไปสุ่มแชงโดยที่จบ หนึ่งพันห้าร้อย เพชร อย่างที่ผมบอกผมก็จะสามารถได้ไอ้อันเนี้ยบัตรดำสองใบ โดยทันทีเห็นป่ะเนี่ยคือคือผมก็จะบอกแบบนี้ตลอดเวลาหรือว่าตอนที่มีโซโลมาผมก็จะบอกเอ้ยสุ่มโซโลแล้วได้เอ้ยอ่าสุ่มไคโดแล้วได้โซโลด้วยนะโดยอ่ะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวผมจะบอกอยู่แล้วนะครับก็เลย เป็นเป็นประมาณนี้แหละคือทุกครั้งอ่ะถ้ามี EX มาดูช่องผมก่อนก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะแนะนำอยู่แล้วว่า สุ่มเลยไหม สุ่มตอนไหนสุ่มยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเพิ่มมีคนถามเพิ่มเติมนะครับแล้วทำไมแม่แม่ใหญ่เนี่ยมาแล้วผมสุ่มเลยผมบอกแล้วไงว่าผมอ่ะเอาเพชรเผื่อสุ่มแชงไปแล้วยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้ารอบนี้แม่ใหญ่มันมา มันก็จะเป็นกรณีเดียวกับแชงไงสุ่มไปเลยพันห้าครับผมก็จะการันตีอันนี้สองใบแน่นอน ชัดเจนเห็นป่ะชัดแม่งแม่งชัดแม่งชัดแบบชัดมากๆนะครับอันดับต่อมาก็คือในส่วนของแชงมาเอ้าแล้วแชงมาจะเปิดอีกไหมก็ไม่ไงเพราะบัตรดำมันไม่มีแล้วค่อยรอตู้ใหม่เห็นป่ะสิบสี่วันเท่ากับแม่ใหญ่เป๊ะเลยหลังออกเสร็จค่อยๆสุ่มใหม่ไงดังนั้นถ้าตอนที่แชงมาใหม่เนี่ยผมจะสุ่มเลยไหมคำตอบคือไม่ ผมจะรอตู้ หน้านะครับหรือผมอาจจะยอมสุ่มก็ได้แต่สุ่มแค่แบบสามร้อยเพชรอะเพื่อที่ว่าอันเนี้ยมันขาดอีกแค่หกรอบเองเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ยมันมันขาดบัตรดำอีกแค่หกสิบอะ ดังนั้นผมอาจจะยอมสุ่มก็ได้นะแต่สุ่มแค่สามร้อยเพชรไปก่อน แล้วที่เหลือเนี่ยค่อยไปในตู้บัตรดำในตู้หน้าอีกทีนึงเพราะว่ามันจะได้ขั้นต่ำก็คือไม่โฮดี้ก็เนปจูนอย่างน้อยก็ยังได้ตัวหนึ่งถือว่าฟรีๆไปนะครับอ่ะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคำตอบกับหลายๆอย่างเนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ